สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คเพื่อแก้ไขนะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือ น้ำรั่วซึมขอบโถขณะกด flush ใช้งานนะก็ชักโครกของ จำไม่มียี่ห้อบอกแต่ไม่รู้เป็นชักโครกแบบชิ้นเดียวระบบไซฟอนเจ็ตนะฮะแล้วก็ปัญหาที่ลูกค้าเจอคือเวลาเรากดชักโครกเนี่ย กดปุ๊บน้ำมันจะไหลซึมมาจากตรงนี้ จะสังเกตเห็นเนี่ยน้ำไหลออกมาเป็นทางนะ จะสังเกตเห็นน้ำไหลออกมาเป็นทางขณะกดชักโครกก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เราจะทำการรื้อโถชักโครกมานะแล้วก็ตรวจเช็คการติดตั้งว่าติดตั้งไว้แบบไหนยังไงทำไมน้ำมันถึงรั่วซึมออกมา แล้วก็เมื่อกี้ก้มลงไปเนี่ยกลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนะเดี๋ยวมาดูกันว่ารื้อออกมาแล้วเนี่ยสาเหตุ ที่มันทำให้น้ำรั่วขอบโถแล้วมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้จบถาวรยังไง เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมานะก็ชัดเจนนะครับว่าสาเหตุนะที่ทำให้มีกลิ่นกับน้ำรั่วซึมขอบโถเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่ช่างติดตั้งชุดเดิมเนี่ยเขาวาง เดือยเซรามิกไม่ตรง center ท่อ4นิ้วที่พื้นนะจะสังเกตเห็นนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมอันนี้รอยเดือยเซรามิกมันอยู่นี่มันจะขี่อยู่ประมาณนี้นะฮะน้ำมันก็กระเฉาะมาจากจุดช่องว่าง แล้วก็กลิ่นแก๊สก็กระจายมาตามช่องว่างต่างๆนะนี่คือสาเหตุที่ทำให้น้ำรั่วขอบโถขณะกดใช้งานแล้วก็มีกลิ่น คราวนี้นะฮะสิ่งที่เราจะ แก้ไขให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าจบปัญหาแบบถาวรคือ เราจะต้องทำความสะอาดเคลียร์ ความสะอาดออกนะแล้วก็เปลี่ยนตัวปะเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่ แล้วก็ใช้เทคนิคใช้ประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยในการวางชักโครกให้เดือยเซรามิกเนี่ยตรง center ท่อ 4 นิ้ว เพื่อให้จบปัญหาน้ำรั่วซึมขอบโถแล้วก็มีกลิ่นนะก็เคสนี้จบนะฮะปัญหาเกิดจากการติดตั้งที่วางไม่ตรง center นะครับก็เดี๋ยวจะเคลียร์หน้างานติดตั้งกลับให้ลูกค้าก็ จบปัญหาแบบถาวรแน่นอนนะครับ ก็หลังจากที่เราเคลียร์หน้างานเรียบร้อยนะขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่ตัว gasket ตัวปะเกตเป็นลักษณะแบบนี้นะวิธีการก็ใส่ไปลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งขั้นตอนที่สำคัญคือตอนที่เราวางเนี่ยเดือยเซรามิกตัวเนี้ยเห็นไหมเห็นเดือยเซรามิกไหมมันจะต้องตรง center แบบนี้เท่านั้นนะเมื่อก่อนที่เราจะทำการรื้อเนี่ยเขาวางไม่ตรงเดือยเซรามิกมันขี่เสร็จมันมีช่องว่างทำให้กดไม่ค่อยลง แล้วก็น้ำรั่วกระชอกออกมาตามที่มันขี่อยู่จึงทำให้น้ำรั่วขอบโถแล้วก็มีกลิ่นเล็ดลอดกระจายนะคราวนี้เปลี่ยนประเกนอันใหม่สิ่งสำคัญจะต้องวางให้ตรง center แบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็ จบแน่นอนเคสนี้ครับ หลังจากที่เรารื้อโถชักโครกมาเคลียร์หน้างาน แล้วก็รู้ปัญหาแล้วก็ทำการแก้ไขปัญหา แล้วก็ประกอบติดตั้งกลับเข้าไปเรียบร้อยนะก่อนที่เราจะเก็บขอบด้วยปูนเนี่ยเราทดสอบการใช้งานประมาณ 2-3 ครั้งแล้วว่า กดเนี่ยน้ำรั่วซึมไหมก็ไม่มีรั่วไม่มีซึม เพราะว่าเราใส่ตัวประเกนกันกลิ่นชุดใหม่แล้วก็วางเดือยเซรามิกให้ตรง center นะน้ำไม่รั่วไม่ซึมแล้วก็ไม่มีกลิ่น คราวนี้ผมจะพามาดูระบบ flush ชำระล้างนะ ชักโครกของเฮเฟเล่เจอยี่ห้อละตอนแรกไม่เห็นยี่ห้อเฮเฟเล่เป็นชิ้นเดียวระบบไซฟอนเจ็ตนะ3ลิตรกับ 1.5 ไซฟอนเจ็ตอันเนี้ยเรียกว่าไซฟอนเจ็ตรุ่นใหม่นะฮะไซฟอนเจ็ตรุ่นใหม่คือกดปุ๊บวนไม่ถึงรอบมันก็กระแทกโครกหายออกไป ข้อดีของระบบไซฟอนเจ็ตคือแรงเร็วและเสียงค่อนข้างที่จะเงียบนะถ้าเปรียบเทียบกับ wash down เสียงจะดังกว่ามากๆ เดี๋ยวมาดูระบบ flush ชำระล้างที่เต็มประสิทธิภาพของไซฟอนเจ็ตจากเฮเฟเล่กันนะครับ กดแล้วปล่อย กดแล้วปุ๊บ โครกนี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของไซฟอนเจ็ตรุ่นนี้นะฮะก็เรียบร้อยนะครับ สวยงามมากครับ